สวัสดีครับ ขณะนี้ พาทุกท่านมา อยู่ที่สวนย่าสายนะครับ พามาดูมะนาวแป้นพิจิตร2นะครับ สวนย่าสาย เกษตรเมืองย่าโมปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเองนะครับ บนพื้นที่1ไร่ให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ บนพื้นที่1ไร่ ให้อะไรมากกว่าที่คิด ขนาดที่ ให้ทุกท่านดูอยู่ขณะนี้ก็ คือมะนาวนะครับมะนาวแป้นพิจิตร2นะครับมะนาวแป้นพิจิตร2ซึ่ง ก็ ต้นนี้ก็คือต้นมะนาวแป้นพิจิตร2ซึ่ง อากาศก็ครึมๆฟ้าครึมฝนนะครับในยาม เช้าๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ทำรุ่น นะครับ เอาหญ้าออกให้กับ ต้นไม้นี่ก็จะเป็นมะนาว ร่วงหล่นนะครับ ซึ่งมะนาวชุดนี้ แป้นพิจิตร2ชุดนี้ เรา นะครับไม่ได้ทำการบำรุง นะครับ ใส่ปุ๋ย ชีวภาพนะครับหรือฉีดน้ำหมักแม้แต่อย่างใดในภายใน1ปี นะครับแต่เขาก็ยัง ออกผลผลิตให้กับเราอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับเราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ก็จะมีกิ่งอ่อนที่เริ่มแตกขึ้นมาใหม่นะครับ เนื่องจากได้น้ำนะครับก็ เมื่อมีการแตกยอดใหม่ก็จะมีการ แทงช่อออกดอกใหม่ ออกผลผลิตใหม่นะครับ ก็แทบทุกดอกก็ตอนนี้ก็กิ่งอ่อนก็เริ่มเดินนะครับแต่ กิ่งการสาขานะครับ อันนี้เป็นแค่เพียงต้นเดียวเราก็ สามารถ ขายได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับคือ เป็นพิจิตร2นะครับทน ต่อโรคแคนเกอร์นะครับทนต่อเรื่องของโรคต่างๆนะครับซึ่ง1ปีเต็มเราไม่มีการบำรุงไม่มีการฉีด ใดๆทั้งสิ้น นะครับก็ ค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์เหมือนทั่วไปแต่ก็ยังให้ผลผลิตที่ น่าชื่นใจนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้ มะนาวแป้นพิจิตร2อันนี้ก็ยังทำเอาหญ้าออกไม่หมดนะครับเป็นบริเวณใกล้เคียงกัน นะครับหญ้าออกยังไม่หมดบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ก็ ดก นะครับ ดกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็เก็บขายเรื่อยๆนะครับมะนาวแป้นพิจิตร2ของสวนย่าสาย นะครับ ก็ ฝาก ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมเมืองโคราชด้วยนะครับ ปลูกเองกินเองขายเองกำหนดราคาเองมีความสุขเอง1ไร่ให้อะไรมากกว่าที่คิดสำหรับตอนนี้มะนาวแป้นพิจิตร2สวัสดีครับ